ครับจากคุณแพรวดาวครับ วัดที่มีแต่แม่ชีไม่มีพระเรียกว่าวัดได้ไหมคะ และถือว่าเหมาะสมไหม
เออวัดที่มีแต่แม่ชีเนาะก็เป็นวัดได้แต่ว่าเราต้องถามด้วยว่าทำไมมีแต่แม่ชีอย่างเงี้ยก็เพราะพระไม่อยู่กับชีไงจะให้แม่ชีเขาไปอยู่ไหนล่ะแม่ชีไปอยู่กับพระก็อยู่ลำบากอ่าส่วนมากเนี่ยวัดอย่างอื่นวัดที่อื่นเขาไม่ค่อยอยากรับแม่ชีด้วยความเชื่อผิดๆว่าผู้หญิงมาบวชเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะเขาไม่เข้าใจว่ามีอานิสงส์ผู้หญิงก็มีอานิสงส์เท่ากันถ้าปฏิบัติธรรมพระจะมีมีอคติอยู่หลวงตาเห็นเพื่อนหลวงตาหลายหลายหลายรูปเนาะหลายรูปหลายวัดที่เป็นเจ้าวาดบอกว่าไม่อยากรับแม่ชีอ่าด้วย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 ความคิดของเขาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแม่ชีบางทีก็ไปอยู่ยากอยู่กับพระเพราะฉะนั้นสังเกตดูนะวัดอื่นเขาจะมีแม่ชีไม่เยอะหรอกเขาไม่เข้าใจหรอกว่าอานิสงส์ของการบวชชีเนี่ยเท่ากันเพราะเราปฏิบัติเท่ากันมันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเพราะแม่ชีเนี่ยก็บรรลุธรรมได้เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยหลวงตาว่าทำไมมีแม่ชีเยอะเพราะว่าบางทีไปวัดไหนเขาก็ไม่รับก็เลยมารับวัดนี้หมดเขาไม่เข้าใจหรอกผู้อยู่กับแม่ชีละดีที่สุดนะเพราะเขาทำกับข้าวเก่งเขาทำอะไรหมดพระเราไม่ค่อยมีตังค์หรอกเห็นไหมไม่มีเงินหรอกพระอยู่กับชีเนี่ยเห็นไหมโอ้โหถือตะกร้ารอบหนึ่งไปเต็มก็มีบางทีอ่าครูไม่อยากบอกเคล็ดลับนะเนี่ย